หมู่ 15 บ้านกะทิ ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ บางคนก็อยากรู้ว่าปู่เทพอยู่บ้านทำอะไร บางครั้งปู่เทพก็ดูดวงเช็คดวงชะตาราศีทั้งในโทรศัพท์หรือมาเช็คด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอดถอนคุณไสยสะเดาะเคราะห์ต่อดวงนะครับ เสริมโชคเสริมลาภวาสนา ใครสนใจอยากจะมาหาปู่เทพก็ติดตามได้ที่เบอร์โทรนะครับ 085 381 9700 ครับ
0853719700 ครับ
085 381 9700 ครับ
381 ครับเขียน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ใครเข้ามาพิมพ์คำว่าสาธุนะคะ
ภะคะวะนาพะโหชนาเมตตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสัพเพชนาพะโหชนาเมตตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสัพเพชนาพะโหชนาเมตตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะ เอาที่เราได้นะพี่น้อง
ครับ
ครับผม
ขออัญเชิญเทวามหาราช
อ่ะได้สำเนียง
ณ พื้นดินณอากาศทุกสถาน โปรดมาเป็นสักขีเป็นพยาน ประกอบการสร้างความดีบัดนี้เทิน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ผลการเสี่ยงทาย สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่
16
16 มีนาคม 2567 ด้วยเดชะบารมี เทพเจ้าพระดา ด้วยเดชะบารมีเทพเจ้าพญามังกร ที่ปกปักรักษาทิพสถานปู่เทพแห่งนี้ จงดลบันดาลทรัพย์สินเงินทองโชคลาภมาให้บรรดาคณะ FC ผู้ที่อยู่ทั้งบ้าน ได้หูไปพร้อมๆกันทั้งประเทศสาธุครับ
สาธ
สาธุ
สาธุ
ุ
ครับ
สาธุ
สาธุสาธุนะครับ
สาธุสาธุนะครับ FC อ่ะลงมาแล้ว
ได้แล้วนะครับ
มาน้องแก้ม
น้องแก้ว
แกไปนับแกม
ไปนับบัตรเทือนี่
เดี๋ยวรอดูนะคะ นับก็จะได้เท่าไหร่นะคะ
มีที่เป็น
มันมีกระดาษแบบ
ไม้จิ้มฟันได้อะไรบ้าง
อันนั้นสีเนี่ยเนาะ อันนี้มันสีขาวนี่ก่อนเนาะ
ฮัลโหลครับ
ขอบคุณเลย แก้มเอาทานมันออก
ครับเข้ามาสถานปฏิบัติธรรมเลยพันปีไม่ต้องเข้าก็ได้
เอา
พันปีไม่ต้องเข้าก็ได้ เข้ามานี่เลยก็ได้ โอเคครับ ครับ
แก้มเอาตัวนั้นออกเออนั่นแหละเอาออกไป
ออกเลยครับ
นั่นละ นั่นละ
เอาอะไรนับเนาะน้องแก้ม
ยกเข้าไปไกลกับของเลยก็ได้
น้องแกมจะเป็นผู้สื่อทำกองละ 10
นับเด้อบาดเทือนี่นับน้ำกัน
กองละ10 ไว้
ได้จักเม็ด เอาออกเสียงแน่
เดี๋ยวนับไปเป็นกองละ10 มันจังบะหลง
กองละสิบ
นับเสียงนำ FC จังได้ฟัง
สิบ สิบแล้วอ่ะ
อ่ะนับเสียงหน่อย
กระดาษขาวคนเนาะ
หนึ่งกล้องแล้วเด้อกระดาษขาวเข้ากันเลยเนาะ
สาธุสาธุไปพร้อมกันนะครับ
รอลุ้นกันเด้อนะครับ รอลุ้นกันเนาะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับลำดับไปด้วยน้ำกันนะครับงวดนี้นะครับ
นะคะว่าแม่ข่าวสารเพิ่นจะได้จักเม็ด
ใจเย็นๆน้องแก้ม
ได้สองกองแล้ว20 ละ
โอ้ ไม่ต้องรีบช้า
ช้าๆ
ไม่ต้องฟ้าวนะคะ
อย่าสั่น
ๆยกว่าไม่ขาดป่ะ
มันขาวน้ำกันเบิดเลย
ขาวทำกันเนาะ
ไปเอาสีมาใส่ดีกว่ามันจังชัดเนาะ
มันขาวน้ำกัน
หาผามามนตการ
ถาดสีก็ได้ค่ะ
เอาผ่าคนสุรินทร์ทีวีนี่บ่
ผ่าเข้ามานี่นะ
อืม
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้เมียตำไห่
<laughs> ขาดกับบ่
เมียตำไห่
แม่น
ว่าไปใส่มาใส่พกติดตัวตลอดเด้อจุดบกล้าซักยานมันขาดเหม็นก็เหม็น
ปกปักรักษาเนาะ
นั่น นั่นละ เอ้าฮ้อนแล้วบัดนี้ดับมอดแล้วบัดนี้ สิได้อยู่หัวเป็นแนวนั้นเนาะ
ตอนนี้
ใส่กันลุ่นพี่น้อง
แต่น้องแกมกำลังนับนะคะ
มาลองเดาดูเด้อว่าสิได้จักเม็ดจักได้เลขอะไรโอ้ผู้บางคนบอกว่า53คือกัน53บอกครับ
งามแล้ว53
โอ้งามอีหลีละ53
ไม่ออกไม่ได้ 53
เดามา
นู้อีหลีบ่ครับปู
คอยดูว่ามันจะตรงกันไหม53 50เนี่ย
ปูบอก
ครับ
ไม่ออกไม่ได้ต้องออก
ต้องออก
ครับ
ครับ
จริงๆไม่ออกไม่ได้
ไม่ออกไม่ได้
คราวนี้แก้ตัวแบบเจ็บ
เพราะว่าตัวเลขขึ้นบอกยางงามมา
ครับ
โอ้ confirm นะ
ปูเนาะ
ๆครับ
คะทุกคน
เห็นบอกยางงามมนตการเนี่ยยังไม่เห็นสับอีก
confirm ว่ายังไง53ก็ต้องมานะคะ
มันอยู่หม่องอื่นพอมนตการบ่แม่นหม่องเดียวกัน
คนละที่แต่ว่าเลขตัวเดียวกัน
ตัวเลขตัวเดียวกัน
ขอบคุณ YouTube ทุกช่องนะครับที่เข้ามาถ่ายทำ
ครับ
นะครับแนวทางที่ทิพย์สถานปู่เทพเพื่อให้พี่น้องที่อยู่ต่างภาคต่างแดน
ครับ
ได้รู้ได้เห็นไปพร้อมๆกันครับ
ครับตอนนี้ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10กล่อง
แล้วออกมาไกลๆก็
โมเมนต์จะได้หกโตแล้ว
บ่ให้เพิ่นนับอยู่หันเอาปากกาวงก็ได้
ได้
ครับ
เอาแดงๆนะวงเป็นอันเป็นอันก็ได้
ครับผมเลยเนาะ ประสบการณ์เจ๊ตังเนี่ยรู้สุดยอดเลยนะครับ
ค่ะปู
10 11
ไม่เราทำเป็นกองไว้แล้วไง
แถวละหากล่องหาแถวพอดีแหละ
มังกรนะคะท่านผู้ชม
ลากอันที่อยู่ใกล้ออกมาแอน
นาทีระทึกใจนาทีระทึกใจ ข่อยละใจสิขาดเพิ่นว่าข่อยลุ้นนำ
ได้สิค่ะ
ข่อยละใจสิขาด
ครับเน็ตค้างครับ ตรงนี้เน็ตมันจะเป็นที่อับนะครับท่านผู้ชมเนาะขออภัยหลายๆนะครับเป็นทุกช่องเลยนะครับเน็ตไม่ค่อยมีเนาะเน็ตสะดุดนะครับ
นะคะก่อนที่จะดูตัวเลขหางมังกรนะคะก็ดูตัวเลขอันนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม
ไปไรเนี่ยไม่ก็ถึงได้
เน็ตมันเด้งออกเด้อท่านผู้ชมครับผมต้อง stream ไหมนะครับขอตัวขออภัยหลายๆนะครับ
ตัวเลขที่ปู่ให้มาก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ ตัวเลข
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวรอชุดสุดท้ายนะคะ เลขเม็ดข้าวสารนะคะ
เน็ตคุณค้างครับเพิ่นว่า
กดติดตามไว้เลยนะคะ
เป็นเลข
<laughs> มันใส่เน็ตเครื่องอันนี้กันก็เลยมันดึงกัน
อ๋อเชื่อม แอน
ของข่อยมันไปสองรอบแล้วขึ้นมาเด้อพี่น้อง FC ก็ได้
ขึ้นมาหาเจต่างเลยเด้อพี่น้อง
มาหาเจตูน้ำแน่
ส่วนมากก็มีแต่เด็กกำข้าวสารเนาะค่ะ
ครับตัวนี้ใช้หางมังกรตักเลย
หางมังกร
เหมือนเรียกว่าหางพญานาคเหมือนหางมังกรนะครับตัก
ใจเย็นๆนะคะ
หางมังกรปู่เอามังกรมาตั้งติดข้าวสารเนี่ยครับ ให้ได้เห็นน้ำกันโอเคนี่นะครับมังกรนี่เด้อนี่หางมังกรนี้นะครับ ที่ตักข้าวสาร
ผมว่าน่าจะไม่เกิน4นะน่าจะไม่เกิน40นะ น่าจะไม่เกิน40กองนะครับว่าจะตรงกันกับเลขที่ปู่เขียนไหม นอกบอกละ เห็นคนนี้ก็กล่าวแล้ว
โอ้อย่าข้างเรื่องเน็ตโทรศัพท์ก็ฮ้อนบาดนี้
แต่ให้ซีก็ละพุ่มไปนับหนึ่งแล้วเลยแหละวะ
ผมต้องใช้แว่นขยายครับ
ใส่บักซีต้าหกต้าก็ไม่แล้ว
ต้องเอาผ้าห่อดีๆแล้วโทรศัพท์นี่ฮ้อน
ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้ว
ไม่เกิน5 นาทีครับ
ค่ะ
นะครับลุ้น FC ลุ้นนะครับ
ใกล้แล้วนะคะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกหนึ่งอึดใจเดียวอึดใจเดียว
ใกล้ถึงเวลา
นับเด็กจะกอง
เจ้าอย่าบอกเรื่องอึดบึดเดียวไรหัวใจสิขาด
<laughs> หลุดในข่าวสารกับพ่อแห้งแล้วเนาะ
น้ำข่าวสารที่นั่น
ใกล้แล้ว
บางคนหลุดจนเหี่ยวหยอดก็มีได้ว่าอยู่บ้านเห็นไหมผู้เพิ่นบักหลาเอ้ยคือสาแท้มันสิว่า
นิดเดียว
คือสาแท้
นิดเดียวนะครับ นาทีระทึกใจมาแล้ว
น่าจะเหลืออีกประมาณไม่ถึง20 เมตร
เหี่ยวหยอดเลยโอ้ย เอาหนึ่ง
มีหางมีปลาย
มีหางมีปลายมีหางมีปลาย
มีปลายเด้อบัดนี้
ปลายหกปลายหาเนาะนี่เนาะ
ปลายห้าครับ
แล้ว
แล้ว
แล้วเลขปลายห้าแล้วครับ
เรามาลุ้น
วงเลย
แกมวงกลม
ครั้งหนึ่งเราจะขีดอันใดนับแล้ว1 2 4 6
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38
39 40 41
อันนั้นวงกลมวงกลมไว้
อันนี้5
ห้าวงกลมไว้
4
4 1 5
1 5บ
4 1 5
4 1 5นะคะ
ก็ถ้าตรงก็คือ45เนาะ
4 1 5
415ก็เข้าปู่เหมือนเดิมนะ
415
เข้า54
เข้า45
เข้า45 54
แน่นเลยเนาะ
เขาวินคือเก่า
เขาวิ่งคือเก่า
ครับ
4 1 5
415 เมตร
ครับ
415 เมตร
เรียนได้ปากกา
เขียน
415
ว้าย4 5 5 4บักเกิงเลยบาทนี่ศูนย์กับเป็นหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับขึ้นอีกแต้มหนึ่ง
ห้า
4
โอ้ยเนาะนั่น
อุ้ยเหล็กงามเลย
อ่ะนะครับท่านผู้ชม
ห้า
สมบูรณ์
ลองจับสองโต้นำเบิงสองโต้เนี่ยอาจจะเป็น41 15 45
4 5 5 4นั่นกับเขาวินคือเก่านะครับอู้
พวกหาโดดเด่นนะงวดนี้หา
ขนลุกขนลุกขนลุกทั้งสี่ทั้งหานะครับ ทั้งสี่ทั้งหาเลยนะครับ
เห็นอยู่โอเค
เนาะ
อ่ะให้ปูเพิ่น
เดี๋ยวหัน
อันนี้หน่อยหนึ่งเนาะนะครับผม
แก้มหันมาทางนี้ก่อนพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ415
ดันนะครับ ดันดันในฮอดหาร้อยเด้อนะครับ ผมดันดันดันนะครับ ดันในฮอดหาร้อยท่านผู้ชมนะครับ
สารหางมังกร
เป็น300กว่าแล้ว
ครับ
เดี๋ยวให้ปูสรุปให้อีกเนาะ
ครับผม
ครับ
สรุปให้
สักครู่สักครู่เนาะ
จับ
ยังไม่ได้แกเอาใหม่ก่อนยัง
อีกรอบ
จับค้างไว้ก่อน
เริ่มดู
ครับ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 เพราะว่ายังถ่ายทำคลิปอยู่แป๊บนึง
โอเคหันไปก่อน
แคปหน้าจอแล้วพี่น้องเด้อ
นั่นแหละ
อืม
อ่ะชัดๆนะคะท่านผู้ชม
ให้ผู้สรุปชัดๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะแก้มเอาขึ้นก่อนเมื่อกี้ยังไม่ได้แป๊บนึง
แคปหน้าจอก่อน
โอเคนะคะท่านผู้ชมนับหนึ่ง
มีเลขตัวใด
นับสาม
ที่โดนใจมั่งนะครับ
นับห้านะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้ปู่
แคปหน้าจอค่ะ
สรุป
ปูสรุปให้นะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับน้องแก้มครับ ขอบคุณครับ
อ่ะสรุปตัวเลขกันเด้อให้ปูเพิ่นอันนี้มึงนะครับเพิ่นยิ้มเราแหละครับท่านผู้ชม
ตัวนี้นะครับ
ครับ
กับตัวนี้คล้ายกันไหม
คล้ายครับ
คล้าย
เป๊ะ
ถ้าขึ้นแต้มก็เป็นหนึ่งเอาค่ะ
415 เมตรทั้งหมด
ๆครับ
อ่ะเนาะ
ซึ่งก็อยู่ในเลขเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ
ถ้าตัดออกมาก็54
หาซีซีหาคือเก่านะครับ เขาวิ่นคือเก่านะครับ
ชุดสรุปตัวเลข
โอ้เหลือเสือ
เหลือเชื่อนะครับ
ครับตักให้เห็นเห็นนะครับท่านผู้ชม
ไม่ แน่ค่ะ ปู41งวดบางหนึ่งมันบ่มา มันอาจมางวดนี่
อืม
เนาะค่ะ
เราจะบวกเข้าเป็น41เนาะ
ก็อยู่ในเลข
เลขปูอยู่แล้วนะครับ
ถ้าตัดออกมาก็41ไงครับปู41 45 15ไงคะถ้าเราตัด
ใช่ ถ้าเราก็จะเกมก็เป็น15เลยใช่ไหมหรือยังไง
ก็ให้ FC ตัด
พิจารณาเอา
ค่ะ
ครับ
พิจารณาเอานะครับ
เป็นเลขข้าวสารเม็ดข้าวสารหางมังกรนะคะ
ทำไมปู่ถึงใช้เม็ดข้าวสารฝากพี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเลขมังกรมันทำให้ปู่สับสนซะเหลือเกินนะครับ จะบอกตรงๆก็บอกอยู่แต่ว่าปู่ปัญญาน้อยแอด YouTube ทุกท่านก็ปัญญาน้อยนะครับ ไม่มีปัญญาที่จะเอาหวยให้กับบรรดา FC ผู้ที่อยู่ทางบ้านได้ ปู่ก็เลยใช้วิธีสุดท้ายลองมาเสี่ยงทายดูระหว่างเลข
อ่า
045
อืม
54
อืม
35 ว่ามันจะตรงกันกับเลขหางมังกรไหม
อืม
นะครับ สุดท้ายตรงไหมแอดทั้งหลายครับ
ตรง
ตรงครับ
เลยค่ะ
ตรงนะครับ
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
ฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับพี่น้อง
มีคนคอมเมนต์มาไป
ที่ดูอยู่ทางบ้านเนาะ
ครับ
ฝากเป็นแนวทางทุกท่านนะครับ
มีคนคอมเมนต์มาไป
ไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันทุกท่านนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณปู่เทพด้วยค่ะ
นี่นะครับ